ใช่ไหมที่จริงเขาก็เป็นคนแถวนี้นะ
อ๋อ
เขาอยู่ปากเกร็ด
อ๋อ
บ้านอยู่ตรงไหนอะวะ
ป้าป้าต่อยอะ
เออ
อยู่สามัคคี
นี่อยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ๋อก็ใกล้ๆ แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่บางพลี
ใช่ไปซื้อบ้านที่บางพลี
ใส่พี่ก็ต้องไปซื้อบ้านที่บางพลีแล้วลูกค้าบางพลีนี่เยอะมาก
ใช่ไหมคะ
บางพลีลูกค้าพี่เยอะมากนะ
พี่ยมตัดหนังให้ไหมเนี่ย หรือว่าหมายถึงว่าเล็บนิ้วก้อยที่เขา
อ๋อตัดหมด
โอเค
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันคะ
ปีใหม่กลับบ้านค่ะ
บ้านหนูอยู่ไหนคะลูก
นครพนม
ที่ไหนนะ อ๋อนครพนมอากาศดีเลยเนาะ
นครพนม ใช่ช่วงนี้เย็นแล้วที่เขาเย็นเขาเย็นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วอะค่ะ
อืม อืม นครพนมมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างคะ
อืมมันเป็นเมืองเมืองรองอะนะคะแต่ว่าหลังๆนี้เขาก็สนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรอย่างนี้หลักๆเมื่อก่อนก็มีพระธาตุพนมอะไรอย่างนี้
อื ม
วันนี้ก็บูมบูมหน่อยก็ ลานพญาศรีสัตนคราชอะไร
ส่วนมากจะเป็นแบบไปวัดเวอะเยอะใช่ไหม
ใช่
อันนี้เล็บหนูเคยถอดไหม
เคยถอดไหมว่า
ไม่ไม่เคย
เนี่ยเล็บหนูหนาๆเนาะ ดีค่ะ มีปัญหาแล้วก็รีบมาดูแล ดีกว่ามันเป็นเยอะ
อืม
ถ้ามันเป็นเยอะอะค่ะ เป็นแผลเป็นอะไรเราก็ตัดไปแล้วเสร็จเราก็ต้องแบบว่าดูแลแผล
อืม อยู่บ้านก็แช่น้ำเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้งัดเข้าไปข้างในอ่ะ
คือเล็บเขา
กลัวทำไม่เป็น
เล็บเขาคือผิดรูป
อืม
เจ็บไหม
เจ็บไหม ไม่เจ็บ
นิดนึงนิดนึง
นิดเดียว
ฮะ ลูกค้าไม่สามารถ
มองดูได้
ออกเสียงได้ค่ะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะแบบว่า กลัว ก็กลัวเนาะ
ไม่บิวมานานแล้วนะคะพี่เอื้อมกว่าจะยอมมา
ทำไมถึงยอมมาลูก หืม
ก็อยาก มาทำความสะอาดให้หน่อย
ดีแล้ว ดูสิว่าข้างใต้มันอะ
อืมมัน
เยอะขนาดไหน
มันมันเหมือนมันมีสิ่งสกปรกอยู่ข้างในแล้วเรางัดไม่เป็นไม่ไม่กล้างัดด้วยแหละกลัวมันมีปัญหา
ใช่ บางทีมันทำให้เราแบบว่ามีกลิ่นทงกลิ่นเท้าก็คือพวกนี้นะ
อืม
หายใจได้แล้วค่ะ
ไม่เจ็บนี่ดูน่าจะไม่เจ็บเท่าไหร่ เจ็บไหมคะพี่เอื้อมแบบนี้
ไม่อ่ะ พี่ใช้ตัวแท่งตัดนะ ดูสิหรอ
อืม
เสร็จแล้ว
แล้ว
เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่ง
คอพับคออ่อนตกใจนึกว่าสลบไปซะแล้ว
<laughs> เป็นลมแกล้งตายแกล้งตาย
แกล้งตาย
ทำให้อยู่บ้านทะเลาะกัน
ทำไมอ่ะ
ก็กลัวเจ็บไง
อ๋อ
กลัวเจ็บ ยาตรงนู้นยาตรงนี้